สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์อ้นจะมาเฉลยนะฮะตะลุยโจทย์ฟิสิกส์ A-Level สำหรับเด็ก หกหก ข้อที่หนึ่ง อ่ะนักเรียนดูเลยนะครับ โจทย์เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยฮะต้องการโยนอุปกรณ์ให้คนที่อยู่บนตึก ซึ่งห่าง ห้า เมตร ห่าง ห้า เมตรนะฮะตัวนี้ห่าง ห้า เมตร แล้วก็อยู่สูงฮะห้ารูท ห้ารูทสามส่วนสองเมตร ดังรูป เขาบอกว่ากำหนดไม่คิดแรงต้านทานของอากาศ เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องโยนด้วยมุมกี่องศาฮะเมื่อเทียบกับแนวระดับ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์อยากได้ครับ กี่องศาเมื่อเทียบกับแนวระดับ เพื่อให้อุปกรณ์และก็มีเขาบอกว่าเพื่อให้เพื่อให้อุปกรณ์ขณะรับมีความเร็วในแนวดิ่งเป็นศูนย์ จุดนี้นะฮะคือจุดที่สำคัญที่สุดครับ เพราะว่าจุดนี้มันสามารถที่จะบอกให้เรารู้เกี่ยวกับ บางสิ่งบางอย่างฮะซึ่งมันจะแก้ทำให้แก้ปัญหาโจทย์ได้ง่ายขึ้น อ่าตรงนี้เขาบอกว่าในขณะที่รับอุปกรณ์แล้วความเร็วในแนวดิ่งเป็นศูนย์ ตรงนี้ในความหมายนะครับ ตรงที่ความเร็วในแนวดิ่งเป็นศูนย์เนี่ย ตรงนี้มันจะบ่งบอกว่าผู้รับตรงนั้นนะฮะอยู่ที่จุดสูงสุดของ projectile พอดีครับ คำว่าจุดสูงสุดของ projectile คืออยู่ที่ไหน อยู่ตรงที่ วี วาย เป็นศูนย์ครับ อ่า จุดนี้คือข้อมูลของเราที่เราจะต้องเก็บเอาไว้ เพราะฉะนั้น แน่นอนครับสิ่งที่โจทย์ให้มา ห้า เมตรตรงนี้คืออะไร ถ้าเกิดว่าเราดูจากจากรูปถูกไหมฮะห้าเมตรของเราที่เราเห็นตรงนี้มันก็คือ เอส เอ็กซ์ ห้า เมตรตรงนี้นะฮะที่เราเห็นตรงนี้มันก็คือ เอส เอ็กซ์ ตรงนี้ก็คือ เอส เอ็กซ์ ตรงนี้ก็คือ เอส วาย ครับ ห้ารูทสามส่วนสองตัวนี้ก็คือ เอส วาย ถ้าเกิดว่าเราวาดรูปนะฮะผู้ที่อยู่บนตึกอ่ะแล้วก็จินตนาการวาดรูปได้หนึ่ง เหมือนกับยิงขึ้นไปด้วยความด้วยความเร็วต้นเท่าไหร่เราไม่รู้ฮะแต่มันจะโค้งขึ้นไปตรงนี้ฮะตรงนี้ผู้ที่รับอยู่ตำแหน่งนี้อยู่ที่จุดสูงสุดพอดี ยิงไปด้วยความเร็วต้นอยู่แล้วกันนะครับ ยิงไปด้วยความเร็วต้นอยู่ มุมที่เขาอยากได้ฮะที่เทียบกับในแนวระดับก็คือมุมตัวนี้ก็คือมุมเซตาอ่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่โจทย์อยากได้ แล้วรับตรงนี้ตรงนี้ก็คือ วี วาย เป็นศูนย์ครับผม อ่าตำแหน่งนี้พอดีเลย แสดงว่าตรง ห้า เมตรตัวนี้ก็คืออยู่ครึ่งหนึ่งพอดีอ่า โอเคนะครับ ตัวนี้พอดีเป๊ะเลย อ่ะเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำโจทย์ในเรื่องของ projectile เนี่ยเนื่องจากว่าอย่างที่บอกครับว่า projectile ของเรามันคือการเคลื่อนที่สองมิติ เพราะฉะนั้นตัวของมันเองถ้าเราจะคำนวณเราจะต้องแตกให้อยู่บนแกน x กับแกน y เพราะฉะนั้นเราก็แตกไอ้ตรง u ตัวนี้ก่อนนะครับ แตกให้อยู่บนแกน x ก่อน เพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะได้ ux มีค่าเท่ากับ u cos theta แตกขึ้นไปตัวนี้ uy uy จะเท่ากับ u sin theta เรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลของเราจบแล้ว หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกที่เราจะใช้สูตรครับ เลือกใช้สูตร เพราะฉะนั้น เอส เอ็กซ์ ของเรามีแค่สูตรเดียว เพราะฉะนั้นเราพิจารณาในแนวราบนะฮะ อ่าถ้าเกิดว่าเรามองในแนวราบ อันนี้คือมองในแนวราบก่อน แนวราบนะฮะ เอ่อในแนวราบของเรานะครับ เราบอกว่าสูตรของเรามีแค่สูตรเดียว นั่นก็คือ เอส เอ็กซ์ เท่ากับ ยู เอ็กซ์ ที โอเคนะครับ ในแนวราบมีแค่สูตรเดียวนะครับ เอส เอ็กซ์ เท่ากับ ยู เอ็กซ์ ที เพราะฉะนั้น เอส เอ็กซ์ ของเราก็คือ ห้า ยู เอ็กซ์ ของเราก็คือ u cos theta ฮะแล้วก็ t เราก็ติดเอาไว้ก่อนว่าเป็นสมการที่หนึ่งครับ ติดเอาไว้เป็นสมการที่หนึ่ง หลังจากนั้นเราก็มาพิจารณาในแนวดิ่ง เราบอกว่าจริงๆแล้วในการเคลื่อนที่แบบ projectile นะฮะในแนวดิ่งของเราเนี่ยเวลาที่เรามอง มันก็เหมือนกับว่าเราคิดเหมือนกับดิ่งอิสระก็คือเรามีห้าสูตรเพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกใช้ เพราะฉะนั้นอาจารย์อ้นขอเลือกใช้สูตรนี้นะครับสูตรที่ดูง่ายที่สุด s y เท่ากับ uy บวก vy ฮะส่วนสองแล้วก็ t เพราะฉะนั้น vy เป็นสูตร uy ของเราก็คือ u sin theta ครับ uy ก็คือ u sin theta เราจะได้ตัวนี้เป็น u sin theta ส่วนสองแล้วก็ t ตัวนี้ sy ของเราก็คือห้า root สามนะฮะแล้วก็ส่วนด้วยสองอันนี้ก็คือสมการที่สองครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยละ หลังจากนั้นเราก็เอาสมการที่สองฮะหารด้วยสมการที่หนึ่ง เอาสมการที่สองนะครับ หารด้วยสมการที่หนึ่ง เอาสมการที่สองหารสมการที่หนึ่ง เพราะสมการที่สองหารสมการที่หนึ่งเจตนาเพื่อคือเราอยากได้ tan เพราะ tan ของเรามันก็คือ sin ส่วนด้วย cos โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเอาสมการที่สองหารด้วยสมการที่หนึ่ง เราจะได้ห้า root สามครับส่วนด้วยสอง หารด้วยตัวนี้ก็คือห้า ฝั่งด้านนี้นะครับมันก็เท่ากับ u sin theta u sin theta คูณด้วย t แล้วก็ส่วนด้วยสองส่วนด้วยตัวนี้ก็คือ u cos theta คูณด้วย t เรียบร้อยครับอันนี้คือเราต้องการมุม หลังจากนั้น อ่าอันนี้ตัด t ตัดนะครับ u ตัดครับผม sin ส่วน cos มันก็คือ tan อ่าห้าตัดนะครับห้าตัวนี้ตัด เพราะฉะนั้นฝั่งด้านนี้จะเหลือ root สามส่วนสองครับฝั่งด้านนี้ก็คือ sin ส่วน cos ก็คือ tan theta แต่อย่าลืมส่วนด้วยสองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสองเราย้ายขึ้นไปก็ตัดอีก สุดท้ายเราจะเหลือ tan theta ครับ tan theta เท่ากับ root สาม เราก็ไปดูว่าเฮ้ย tan อะไรฮะได้ root สามปรากฏว่า tan ที่เป็น root สามก็คือ tan หกสิบ เพราะฉะนั้นเซตาของเราก็คือหกสิบองศาเรียบร้อยครับผม โอเคนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเราในข้อนี้ก็คือข้อห้าครับผม เรียบร้อยครับเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเราจับจุดประเด็นของมันได้แล้วในเรื่องของ projectile ตัวนี้ก็ไม่ยากครับเราถือว่าโจทย์ข้อนี้ไม่ยาก อันนี้เป็นโจทย์เป็นวิชาสามัญปีหกห้านะครับ โอเคนะครับคือการตะลุยโจทย์คอร์สฟิสิกส์ A-Level เนี่ยเราจะมีทั้งโจทย์ของวิชาสามัญ และก็โจทย์ของ PAT สองนะครับปนกันอยู่เพื่อให้นักเรียนเก็บแล้วก็ฝึกที่จะเอาไปใช้เป็นข้อมูลในการสอบได้ ทีนี้ปรากฏว่าในข้อนี้นะฮะมันยังมีอีกวิธีหนึ่งครับ ก็คือวิธีที่เราจะใช้วิธีลัด วิธีลัดก็คือมันจะเป็นสูตร โอเคนะคือเงื่อนไขของมันเนี่ยการที่เราจะใช้ได้เนี่ย การการใช้สูตรนะฮะมันมีเงื่อนไขคือมันต้องเป็นจากพื้นสู่พื้น ถ้าเกิดว่าเราจำสูตรได้เราก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยเพราะว่าตรงนี้ถามว่าเฮ้ยอาจารย์อ้นตรงนี้เราจะรู้ได้ไงว่าจากพื้นสู่พื้นเนื่องจากว่าตอนที่เราโยนขึ้นไปมันขึ้นไปที่จุดสูงสุดแน่นอนครับเราสมมติว่าเราแสดงว่าตีโค้งมาเราก็สามารถเห็นว่าตัวนี้เป็นจากพื้นสู่พื้นได้ครับ โอเคนะครับอ่ะถ้าเกิดว่าเราจะใช้สูตรนะครับมันมีวิธีหนึ่ง อ่ะดูวิธีที่สอง อ่ะวิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองสมมุติว่า เราจำสูตรได้ว่าถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะฮะเราโยนขึ้นไปแบบนี้แล้วตกจากพื้นแบบนี้นะฮะ อย่างเนี้ย โยนไปด้วยความเร็วต้นอยู่ขว้างไปด้วยความเร็วต้นอยู่ และตรงนี้ก็คือ เอส เอ็กซ์ ตรงนี้ก็คือ เอส วาย เอส วาย อยู่ที่จุดสูงสุดนะครับ เอส วาย อยู่ที่จุดสูงสุด ตรงนี้เราจะมีสูตรสูตรหนึ่งครับก็คือ อ่าสูตรตัวนี้นะครับ ก็คือ เอส วาย อัตราส่วน เอส วาย ต่อ เอส เอ็กซ์ ก็คือหนึ่งส่วนสี่ครับ tan theta อ่า อันนี้ก็คือสูตรของเราครับผม หนึ่งส่วนสี่ tan theta ทีนี้ เอส วาย ของเรารู้หรือยังรู้แล้ว เอส วาย ของเราคือห้ารูทสามครับส่วนด้วยสอง ตามโจทย์ แต่ว่า เอส เอ็กซ์ ของเราเนี่ยไม่ใช่ห้านะครับ อ่าไม่ใช่ห้าถ้าเกิดว่าเราดูจากรูปของเราเนี่ยตอนคนที่อยู่บนตึกเนี่ย เอส เอ็กซ์ ของเราตรงที่เราเห็นนี่มันแค่ครึ่งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า เอส เอ็กซ์ ของเราครึ่งเดียวคือห้าเพราะฉะนั้นทั้งหมดในโจทย์ข้อนี้เอ่อถ้าเกิดว่าเราจะใช้สูตรนี้นะครับก็คือ เอส เอ็กซ์ ของเราตัวนี้จะต้องตีตัวนี้เป็นสิบ อ่าไม่ไม่ใช่สองรูทห้าเรียบร้อยครับหลังจากนั้นเราก็เอาไปแทนเลยครับผม เอาเข้าไปแทนเลย เพราะฉะนั้น เอส วาย ต่อ เอส เอ็กซ์ เอส วาย ก็คือห้ารูทสามส่วนสองครับ เหมือนเดิมส่วน เอส เอ็กซ์ ตัวนี้เราใช้เป็นสิบนะ มันก็จะเป็นหนึ่งส่วนสี่แล้วก็ tan theta ครับผม ทีนี้ปรากฏว่าสิบเนี่ยมันก็คือส่วนด้วยหนึ่งถ้าเราเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนถูกไหมครับ มันจะได้ตัวนี้ฮะอ่าถ้าเราเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนมันก็จะกลายเป็นห้ารูทสาม นะฮะอันนี้ส่วนด้วยหนึ่งนะมันจะกลายเป็นห้ารูทสามส่วนด้วยสองคูณด้วยหนึ่งส่วนด้วยสิบครับ คูณด้วยหนึ่งส่วนด้วยสิบฝั่งนี้ก็คือหนึ่งส่วนสี่แล้วก็ tan theta โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อห้าตัดอันนี้ตัดปุ๊บมันจะเหลือตัวนี้จะเหลือสองฝั่งด้านนี้ฮะฝั่งด้านนี้เอาไปคูณมันจะกลายเป็นรูทสามส่วนด้วยสี่ฝั่งนี้ก็คือหนึ่งส่วนสี่แล้วก็ tan theta ครับเพราะฉะนั้นหนึ่งส่วนสี่ตัดหนึ่งส่วนสี่อีกรอบหนึ่งหนึ่งส่วนสี่ตัดหนึ่งส่วนสี่อีกรอบหนึ่งมันก็จะเหมือนเดิมกับที่เราใช้สูตรปกตินะฮะเพราะฉะนั้น tan theta ของเราก็คือรูทสามเพราะฉะนั้น tan อะไรรูทสามเหมือนเดิมครับก็คือ tan หกสิบครับผมเพราะฉะนั้นได้ทั้งสองวิธีครับโอเคนะครับสำหรับนักเรียนฮะที่สนใจนะครับนักเรียนก็สามารถที่จะติดตามคลิปเฉลยตะลุยโจทย์ฟิสิกส์ A-Level นะฮะสำหรับเด็กหกหกในข้อต่อไปครับผมข้อนี้สวัสดีครับ